เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับในปัจจุบันนี้แนวคิดมุมมองในทางการศึกษาซึ่งต้องเปลี่ยนไป เปลี่ยนยังไงครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าเปลี่ยนยังไงนะครับแต่ผมคิดว่ามันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนยังไงเช่นเปลี่ยนจากความการเป็นเลิศทางวิชาการไปสู่การบูรณาการมากขึ้นวิธีเปลี่ยนง่ายๆต่อไปผมคิดว่าคงจะลดลดลงนะครับการแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการต่างๆเอาเด็กมาแข่งกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็แข่งกันจริงๆก็ครูแข่งกันเองอะครับแข่งโครงงานก็จริงๆเด็กก็มาเป็นตัวประกอบจริงๆครูก็คิดโครงงานมาแข่งกัน พอได้รางวัลมาครูก็ดีใจแล้วจะไปขอเอ่อไปขอเชี่ยวชาญชำนาญการไปแต่จริงๆถามว่าเด็กได้อะไรบ้างจากสิ่งเหล่านี้ อาจจะได้น้อยนะครับเหลือไปถึงเด็กนี่น้อย ความเป็นเลิศทางวิชาการของของโรงเรียนหรือของสถาบันการศึกษาต้อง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 พยายามลดลงและพยายามทำอย่างไรก็ตามที่จะเป็นการจัดกิจกรรมทางวิชาการที่เน้นการ integration หรือการบูรณาการเอาสิ่งต่างๆมาแก้ปัญหาในชีวิต ผมยกตัวอย่างเมื่อวานนี้ผมสอนสอนนิสิตปริญญาเอกครับ ในเรื่อง คิว เอ หรือเรื่องการประกันคุณภาพ เราคุยกัน คิว เอ กับนิสิตสาขาบริหารการศึกษาปริญญาเอกเช็คฐานความรู้ของแต่ละคนที่จบมา ทุกคน ตอบได้ตรงกันพอพอฟังผมบรรยายเรื่อง คิว เอ จบบอกว่า เราไม่สามารถใช้แค่ความรู้ทางการบริหารหรือทางการศึกษามาทำเรื่องการศึกษาให้มีคุณภาพมีอาจารย์คนหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์ของคณะบัญชีและการจัดการเนี่ยนะครับมาเรียนต่อปริญญาเอกบริหารการศึกษาบอกอาจารย์ค้นพบแล้วว่า มีมีเจ้านายถามว่าเป็นไงบ้างไปเรียนที่ศึกษาศาสตร์บอกดีมากเลยที่ผ่านมาเพิ่งรู้ว่าตัวเองไม่มีการศึกษาเลย เพราะอะไรฮะเพราะ ความดิ่งเดี่ยว ความเป็นมองแบบแบ่งซอยย่อยลงไปในศาสตร์ของตัวเอง ยิ่งมหาลัยยิ่งหนักเลยครับตอนนี้ คนเรียนมาทางสถาปัตย์ก็รู้แต่สถาปัตย์นะครับคนเรียนมาทางด้านวิทยาศาสตร์ก็รู้แต่วิทยาศาสตร์คนเรียนมาทางศึกษาศาสตร์ก็รู้แต่ศึกษาศาสตร์แต่การเอาศาสตร์พวกนี้มาบูรณาการเพื่อที่แก้ปัญหาเรื่องเดียวกัน ยาก อย่างตอนนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยมหาสารคามไปเปิดแคมปัสใหม่แล้วก็มีมีชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยน่าจะกลายเป็นสลัมไปแล้วตอนนี้นะครับ ถามว่าแล้วตั้งคำถามว่าแล้วเราซึ่งอยู่ในมหาลัยจะเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ชุมชนแห่งนี้เพื่อให้มันเป็นชุมชนที่ที่น่าจะเป็นต้นแบบได้โดยใช้องค์ความรู้จากมหาลัยก็ไปทำเนี่ยทำไง จับต้นชนปลายไม่ถูกเหมือนกันครับ ไม่รู้จะมอบให้คณะไหนดีเพราะว่าไปทำแต่ละเรื่องก็ไปกันคนละอย่าง มันเป็นจุดที่สะท้อนให้เห็นว่าสังคมไทยเราแบ่งซอยวิชา ไม่ได้มองแบบองค์รวมและเราเราเริ่มแบ่งซอยเด็กทุกวันนี้เราเริ่มแบ่งซอยเด็กตั้งแต่ประถมแล้วนะครับ ทุกวันนี้ผมซึ่งซึ่งอยู่ที่ศึกษาศาสตร์ผลิตครูไปนะครับตอนนี้ต้องปิดวิชาเอกหนึ่งไปโดยปริยายเพราะไม่มีเด็กเรียนเลยคือวิชาเอกการประถมศึกษา ถามว่าทำไมเด็กไม่เรียนเพราะว่าเขตไม่สอบบรรจุ โรงเรียนก็ไม่รับโรงเรียนก็จะรับอะไรฮะ รับวิชาเอกคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมไป ถามว่าในความเป็นจริงเมื่อเข้าไปอยู่ในโรงเรียนเนี่ย เขาจะได้สอนคณิตศาสตร์อย่างเดียวไหม ไม่ได้สอนนะครับ เขาต้องสอนวิทยาศาสตร์อย่างเดียวไหมไม่ได้สอนนะครับเราสอนทุกวิชาตกลงจบคณิตศาสตร์แต่ต้องได้ไปสอนดนตรีนาฏศิลป์สอนเกษตรเด็กด้วย มันก็เลยเป็นประดักประเดิด อาจารย์เชื่อไหมครับที่ฟินแลนด์เนี่ยผมเพิ่งไปฟินแลนด์มาเมื่อเมื่อปีที่แล้วไปสแกนเรื่องฟินแลนด์เลยพาคณบดีคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ของของเราไปสิบกว่าท่านไปนั่งดูกันเลยว่าฟินแลนด์ผลิตครูยังไง เรื่องใหญ่เลยฟินแลนด์ก็คือว่า โรงเรียนประถมเขานะครับเขาจะเรียกว่า ครูที่จะเข้าไปสอนในโรงเรียนประถมจะจบแต่ต้องจบอยู่สองสาขาเท่านั้นที่จะเข้าไปสอนโรงเรียนประถมเขาได้คือสาขาที่เรียกว่า classroom teacher กับสาขา inclusive teacher classroom teacher คืออะไรฮะคือสาขาครูประจำชั้นนี่นะเรียนเหมือนเอกประถมเราเดะเลยครับ แต่โทษทีของเรากลายเป็นว่าเอกประถมผลิตแล้วไม่มีที่ทำงานตอนนี้ทุกทุกมหาวิทยาลัยตอนนี้ปิดเอกประถมไปโดยปริยายไม่สามารถที่จะยืนยืนอยู่ได้เพราะว่าไม่มีเด็กไปเรียนถามว่าทำไมไม่มีเด็กเรียน demand supply ครับอาจารย์เด็กเรียนก็ไม่มีที่สอบบรรจุมันก็มันก็หายไป แล้วแล้วที่ฟินแลนด์นะครับระดับมัธยมเท่านั้นแหละครับเขาถึงจะรับเขาจะเรียกว่า subject teacher คือครูประจำวิชา โรงเรียนมัธยมเท่านั้นเขาถึงจะรับครูที่จบสาขาเฉพาะเข้าไปสอนแสดงว่าสอนการ integrate ตั้งแต่เด็ก เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ตอนปฏิรูปรอบสองนี้ผมกับบรรดาคณบดีหลายที่ไปกระทุ้ง รัฐมนตรีไปกระทุ้งกระทรวงศึกษาธิการว่าต้องหันกลับมามองในเรื่องของการรับครูในในแต่ละเขตพื้นที่การศึกษาใหม่เพราะเรากำลังสร้าง แบบ reductionism ให้กับโรงเรียนตั้งแต่ต้นนะครับ อาจารย์หมอประเวศวสีพูดในหนังสือเล่มนี้ดีมากผมโค้ดมาให้ประโยคหนึ่งซึ่งซึ่งดีมากหนังสือเล่มนี้ท่านอาจารย์เพิ่งเขียนออกมาใหม่ในตอนที่เป็น ประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศนะครับซึ่งก็ไม่รู้จะปฏิรูปได้แค่ไหนนะครับท่านเขียนตัวหนึ่งดีมากท่านบอกว่าจิตสำนึกการจิตสำนึกเป็นศักยภาพสูงสุดของความเป็นมนุษย์การศึกษาที่เอาความรู้ในตำราเป็นตัวตั้งไม่สามารถกระตุ้นศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ให้ระเบิดออกมาได้ หมายความว่าไงครับอาจารย์หมายความว่าการจัดการเรียนการสอนปัจจุบันเนี่ยเราพยายามดิ่งเดี่ยวให้เด็กจะต้องเรียนคณิตศาสตร์เรียนอะไรที่ที่มันดิ่งเดี่ยวไปตั้งแต่ต้นไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย มันไม่สามารถที่จะกระตุ้นจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์ออกมาให้ให้หันกลับมาแก้ปัญหาให้กับสังคมได้ อันนี้คือคือโจทย์ใหญ่นะครับที่ที่ต้องเปลี่ยนไปครับ ต้นทุนของสังคมไทยเกี่ยวกับการจัดการศึกษาเรามีค่อนข้างมากครับอาจารย์ครับ ถ้าเราไปนั่งดูเราจะเห็นว่าเรามีตั้งแต่ ที่ผ่านมาระบบการศึกษาในวัดหรือระบบการศึกษาที่เป็นต้นทุนของสังคมไทยที่ผ่านมาเราถือว่าคนเป็นตัวตั้งทั้งนั้นแหละครับเมื่อก่อนนี้เราจะสอนคน แม้แต่ตอนเราปรับมาเป็นระบบการศึกษาในโรงเรียนเนี่ยคำว่า school ที่มาจากอังกฤษนี่นะครับ ในสมัยรัชกาลที่ห้าพระพุทธเจ้าหลวงท่านก็ให้ทรงแปลคำว่า school ว่าโรงเรียน มีมหาอมาตย์เราหลายคนตอนนั้นบอกว่าน่าจะแปลว่าโรงสอน คำว่า school นี่นะครับแต่ท่านบอกไม่ได้มันคือการเอาเด็กเข้ามาเรียนสัพพวิทยาต่างๆเอาเด็กเป็นตัวตั้งต้องบอกเป็นโรงเรียนเพราะเด็กจะได้เรียน ถ้าบอกเป็นโรงสอนเมื่อไหร่จะเป็นไงฮะเอาครูเป็นตัวตั้งและสอนวิชาที่ครูมี เจตจำนงของการตั้งโรงเรียนของต้นทุนสังคมไทยตั้งแต่ต้นคือการเอาเอาเด็กเป็นตัวตั้งตั้งแต่ต้น คือการถือคนเอาเป็นตัวตั้งแต่พอหลังๆมาเป็นการเข้าเข้าโรงเรียนกลายเป็นไง เหมือนเป็นโรงเรียนกวดวิชาไปเด็กไปเรียนในโรงเรียนไม่พอต้องมาต้องมาเรียนวิชาต่างๆตามโรงเรียนกวดวิชาอีกเสาร์อาทิตย์เข้ามาในอุบลนี่เห็นเต็มไปหมดนะครับ มาส่งลูกหลานเรียนพิเศษ ถามว่าถามว่า เอ๊ะมันเป็นการสอนเด็กหรือเป็นการสอนวิชาครูที่สอนในโรงเรียนต่างๆทุกวันนี้เป็นการสอนวิชานะครับไม่ใช่สอนคน มีวิธีคิดที่มีความเป็นกลางและก็ให้เชื่อมโยงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เรามีมัชฌิมาปฏิปทานะครับที่ที่มองทุกอย่างอย่างเชื่อมโยงและเป็นกลางไม่ได้ไม่ได้มี bias หรือมีอคติไปเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เรามองการศึกษาคือวิถีชีวิตคือหลักปฏิปทาหรือหลักสิกขาที่ว่านะครับเรามีการพัฒนาจิตวิญญาณด้วยฐานทางปัญญา นะครับโดยโดยการใช้ปัญญามาเป็นฐานการถือธรรมเป็นใหญ่และเปิดโอกาสให้ร่วมมือกันได้ทุกคนนี้ทุกวันนี้คนมีธรรมะนะฮะการถือธรรมะเป็นใหญ่ พูดน้อยเลยใช่ไหมฮะในโรงเรียนเนี่ยมีธรรมะไหมฮะ ในโรงเรียนทุกวันนี้มีธรรมะไหมการให้สองขั้นระหว่างผู้บริหารกับครูมีธรรมะไหม เวียนเอามีธรรมเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่เวียนเนี่ยไม่มีธรรมะนะ การเสนอเป็น ครูชำนาญการเชี่ยวชาญทุกวันนี้มีธรรมะไหมฮะ น้อยแล้วเนาะ น้อยแล้วครับแม้แต่กู้ฉอฉอยังไม่มีธรรมะเลยทุกวันนี้ใช่ไหมฮะ เส้นใครเส้นมันอีก ความเป็นชุมชนหรือหน่วยพื้นฐานทางสังคมเมื่อก่อนเรามีความผูกพันกับเรื่องเหล่านี้เยอะนะครับโรงเรียนถือเป็นจุดที่เป็นศูนย์กลางของชุมชนเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณของชุมชนปัจจุบันอาจจะเหลือน้อยแล้วครับ การมีจินตนาการใหญ่คำว่าจินตนาการใหญ่คือการมองสังคมเป็นตัวร่วม คำว่าจินตนาการเนี่ยไอน์สไตน์ก็บอกจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เพราะความรู้นี่มันมันมันมีความรู้แต่มันไม่เกิดประโยชน์ถ้าไม่มีจินตนาการผมยกตัวอย่างเช่นถ้ามนุษย์ไม่มีจินตนาการว่าจะไปเหยียบดวงจันทร์ให้ได้เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะพัฒนายานอวกาศ เอาความรู้มาพัฒนายานอวกาศขี่ไปถึงดวงจันทร์ได้ถ้าไม่มีจินตนาการว่าจะไปเหยียบดวงจันทร์ เพราะฉะนั้นจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับ ในยุคข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีประชาชนหรือมีมีมีนักเรียนที่จะต้องมีการคิดเป็นสื่อสารเป็นปฏิบัติเป็น ผมดีใจตรงที่โจทย์ใหญ่ของการปฏิรูปรอบสองเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การที่จะสร้างคนไทยให้มีการอะไรฮะ ใฝ่รู้ใฝ่ดีคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็น เพราะห้าคำนี้มันควรจะเป็นเขาเรียกว่า Big Five เวลาฝรั่งฝรั่งอย่างอเมริกันเนี่ยมันจะมันมันปฏิรูปการศึกษาในช่วง ยี่สิบ ปีที่แล้วก็จะมี Big Five ของเขา ของประเทศไทยเนี่ย ยุคต่อไปต้องท่องให้ดี Big Five ที่เราจะต้องทำให้ได้ ใฝ่รู้ใฝ่ดีคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็น ถ้าเราย้อนไปในยุคการการเอาการศึกษามาอยู่ในโรงเรียนเนี่ยก็ดีนะครับเมื่อก่อนนี้สอนสอนให้คนสอนให้คนเข้าไปดำรงชีวิตได้เอาปัญหาใหญ่ของของชีวิตเป็นตัวตั้งผมอ่านหนังสือเล่มนึงจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยแต่ว่ามีการวิเคราะห์จุดประสงค์ทางการศึกษาในการเอาเด็กมาเรียนในในสกูลตอนนั้นฮะในโรงเรียนตอนนั้นบอกสอนให้เด็กทำเป็นอย่างแต่ละอย่างเนี่ยโรงเรียนต้องสอนให้เด็กทำให้เป็นหนึ่ง ต้องให้คิดเลขเป็น ให้อ่านเป็น ให้เขียนเป็น ให้สร้างทับกระท่อมเป็น ให้ขึ้นต้นไม้เป็น ให้ว่ายน้ำเป็นให้ต้มยำทำแกงเป็น เห็นไหมครับอาจารย์ มันคืออะไรฮะ มันคือสอนสอนคนนะฮะสอนคนที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นอาจารย์ลองไปตามอ่านดูนะผมจำชื่อหนังสือไม่ได้ต้องขออภัยแต่ว่าเป็นการวิเคราะห์โจทย์ทางการศึกษาในสมัยที่เราปฏิรูปการศึกษาในยุคท่านในยุครัชกาลที่ห้า แต่พอแปลงมามันกลายเป็นเราเราเอาวิชาเป็นตัวตั้งเป็นซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ